สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับถุงมือที่อัปเดตใหม่ใน map Slap Battle นั่นเอง เป็นถุงมือที่อัปเดตในวันฮาโลวีนนะ ถุงมือนี้มีชื่อว่า Poltergeist นั่นเองอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับสำหรับวิธีการรับอย่างแรกให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่ประตูสีฟ้าที่อยู่ด้านหลังผมก่อนได้เลยนะครับนะ เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ทุกคนจะเจอ obby ตรงนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับกระโดดไปยังฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับ เมื่อทุกคนข้ามมายังฝั่งตรงข้ามแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้ทุกคนยืนรอจนกว่าเวลาตรงป้ายจะนับถอยหลังจนครบนะครับ จะบอกว่าเราสามารถเล่นได้สูงสุดแค่ 3 คนนะครับนะ ก็คือถ้าเกิดมาเกินกว่านี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องพึ่งดวงนั่นแหละว่าใครจะถูกวาร์ปนะครับ หรือใครจะต้องรออีกรอบนะครับนะ ก็เมื่อทุกคนถูกวาร์ปแล้วเนี่ยนะครับนะ สิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือเราจะต้องเอาตัวรอดจนกว่าจะถึงรอบที่ 10 นั่นเองนะครับ หรือว่ารอบสุดท้ายนั่นเอง ก็เมื่อเรามี point ที่ได้จากการฆ่าซอมบี้มามากพอสมควรแล้วเนี่ยทุกคนสามารถมาสุ่มถุงมือได้จากตรงนี้นะครับนะ ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วแหละว่าจะเกลือหรือไม่เกลือเนาะก็เมื่อถึงด่านสุดท้ายหรือว่ารอบที่ 10เนี่ยนะครับนะ ก็ให้เรานะครับล่อบอสซอมบี้นะครับมาติดตรงประตูบ้านตรงนี้ได้เลยนะครับนะ ก็ให้ทำตามในคลิปเลยนะครับนะ มันจะได้สะดวกต่อการตีเนาะก็ เมื่อเราล่อบอสมาถึงตรงประตูแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปตีได้เลยนะครับนะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ตัวเหรียญตาพร้อมกับถุงมือมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู skill ของถุงมือนี้กันเลย ก็สำหรับ skill ของถุงมือนี้นะครับก็คือเมื่อกด E นะครับวิญญาณเราก็จะออกจากร่างแบบนี้แล้วนะ ก็สำหรับวิญญาณตัวนี้นะครับนะจะมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือสามารถบินได้แบบนี้เลยนะครับ ก็ต่อมาจะเป็น skill ทั้งหมดของตัวถุงมือนี้นะครับ ก็คือเมื่อเรากด E เนี่ยนะครับ จะเป็นการเสกของแบบนี้เลยนะครับนะ ก็ใครที่อยู่ใกล้ของนะครับ จะโดนของกระแทกใส่แบบนี้นะครับ และเมื่อเรากดคลิกธรรมดานะครับ จะเป็นการ jump scare แบบนี้นะครับ ก็สำหรับมุมมองคนที่โดน jump scare ก็จะขึ้นภาพแบบนี้นะครับ และตัวเราก็จะเดินเองแบบอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ก็เมื่อหลอดด้านล่างนะครับ หมดนะตัววิญญาณของเราก็จะกลับเข้าร่างเดิมแบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับ skill ความสามารถของตัวถุงมือนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปละครับ bye